มาผมวันนี้เราจะมาสุ่มหาแปนทองนะ มา มาเลยเราสุ่มหาแปนทอง เอ่อผมจะขอเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับดองไว้มาเยอะนะเจ็ดร้อยอัน
A few moments later.
มาผมเราก็มาเดี๋ยวเราสุ่มจาก skill นะมาสุ่ม นี่ต่อเลย เดี๋ยวเราขอสุ่มลูกประคำก่อนนะครับอันดับแรก คำสุ่มแล้วมาเดี๋ยวดวงตา มากรงเล็บ เขา เขาหนัง อ่ะมาหลังจากสุ่มหมดแล้วเหลืออะไรบ้าง มาดูดิ อืม เกตสิบเก้าอันหนังเจ็ดสิบสี่เขายี่สิบสามกรงเล็บห้าสิบสาม ดวงตาห้าสิบสามเหรอ นี่ห้าสิบสามมา สุ่มหาแดงต่อ โอ้ยติดมาลูกหนึ่งครับ สุ่มต่อ มาเอามาลูกหนึ่ง ดวงตา อืมติดมาแล้วหนึ่งอือหือติดมาแล้วสอง อืม ดวงตาไปแล้วกรงเล็บ กรงเล็บไม่มีดวงเลย โอ้โหกรงเล็บไม่มีดวงครับ เขา โอ้เขาก็ไม่มีดวง หนัง เฮ้ยสองเลยเหรอ โอ้มาแล้วครับหนังมามาดีอยู่นะ โอ้มาอีกทีนะเนี่ย รัวๆนะ หนังเลย อีกนิดเดียว เกตมาหนึ่งอันครับ อ่ะมา พอจะสุ่มอะไรได้นะพอจะสุ่มเกตได้สุ่มหนังได้ ฮะ เอ่อกรงเล็บมาดิกรงเล็บกับดวงตา ไม่มีพอที่จะสุ่ม เปิดหาอีกได้ไหมเนี่ย เล็บไม่มีพอที่จะสุ่มนะเพราะว่าเราเรียกว่าร้อยสี่สิบมันเพิ่งจะอัพไปนะ เอ่อกรงเล็บ ไม่มีพอจะสุ่มหนัง เอาสุ่มหนังดีกว่า มา หนังอีกสองร้อย ผมขออนุญาตสุ่มหนังก่อนนะ
Fifteen minutes later.
มาหลังจากสุ่มหนังมา ได้อะไรมาบ้างเนี่ย หนังพอสุ่มไหมอุ้ยหนังพอสุ่มอยู่นะ สิบอัน ไม่ใช่พอหรอกคือแบบเหลือบานเลยแหละ แปดอัน เหลือๆโอ้ติดดีด้วยนะเนี่ยโอ้โหติดสามอันโอ้โห โคตรดวง มากับดวงครับพี่ท่านเอ้ยเหลืออีกหนึ่งอัน ไม่ให้กลัวเพื่อน อืม นี่มัน skill นี่หว่า โอ้ติดไม่ได้แล้วนะ อืม เหลือแค่หนัง หนังอันเดียว หนังไหมเนี่ยโอ้โหหนังพอดีครับหนังอันนี้ช่วยชีวิตพอดี สุ่มไม่ได้เรา เนี่ย เนี่ย มาสิบเอ็ดอัน <coughs> เอ้ามา น่าจะครบแล้วแหละ มาทองเล่มแรกของเราจะเป็นอะไรนะ ผมขอสุ่ม อันนี้ก่อนเลย ขอสุ่มเขาก่อน อืม เขา ทอง ถ้าได้เนี่ยคือแบบ แทบจะทองทั้งตัว พอก่อนนะครับ ไปครับ ไม่ติด ไม่ติดไปแล้วนะครับ อืมอืม ขอ เจ็ดครับ จะได้หรือเปล่านะ ไปครับ เกตทองไม่มาครับ เหลือหนัง โอ้วันนี้เสาไม่ช่วยอะไรเลยเลย เหลือหนัง มังสา ไปครับ ติด เอ้ย ติดสักทีนะหนังทอง เอ้ยเอ้ย มาว่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งอัน ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วผสมไปเลย โอเคครับก็ไม่ติดตามนั้นแต่หนังทองติดมาคือเฮงแล้วเฮงแล้ว หนังทองเนี่ยหนึ่งอันเนี่ยของผมเนี่ย จะสามารถที่จะใช้เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นกระโปรงได้เลยนะเออ เปลี่ยนเป็นกระโปรงได้เลยนะครับเพราะว่าหนังทองผมเนี่ยมันไอเนี่ยมันเราทำขึ้นมาอีกแค่ สี่ชิ้นคือคือมันถูกๆแล้วในตลาดอ่ะเออหนังหนังหนึ่งหนึ่งอะไรที่แบบว่ามันใช้การไม่ได้เนี่ยคือคือมันเยอะอยู่แล้วไปใช้เลย นะครับ ส่วนอันนี้คือเดี๋ยวเราล็อกไว้นะครับล็อกไว้ หนังทองมาหนึ่งอันนะ อืมส่วนอื่นน่าจะไม่ได้สุ่ม สกิล ก็ไม่ได้สุ่ม โอเคครับ หลังจากสุ่มมานะครับ เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยก็คือหนังทองนะครับ มาหนึ่งอันนะครับ คือ คือแบบเฮงแล้วอะหนังทองหนึ่งอันนี้คือเฮงแล้ว มันแทบจะ ผมแทบแบบจะไม่กลัวที่ของทองจะไม่ครบทุกตัวนะ ผมรู้รู้สึกว่ามันจะครบนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะปิดแต่เพียงเท่านี้นะครับ คือดีใจละ หนังทองมาอยู่ในมือเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันบ่งบอกเลยว่าเอออนาคตเนี่ย มันมีของทำสองมันมีของทำสามมันแบบ น่าจะทองทั้งตัวได้ไม่ยาก ได้ไม่ยากจริงครับ ได้ไม่ยากจริง เพราะว่า ทรัพยากรเราเหลือเยอะ อ่ะโอเค ขอคิดปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวขอไปต่อที่คลิปหน้า สวัสดีครับ